โซ่ขาดครับ
ไปกลับก็เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบกว่า ขึ้นไปดูกันข้างบนว่ามีอะไรบ้าง Very good ลักษณะมันเหมือนแบบ มีเชือกมาลากผมไหม ครับผมสวัสดีครับผมปูนะครับผมจากช่องปั่นถ่ายเที่ยวอิดisthailandครับวันนี้ผมก็มาอยู่แถวหนองจอกนะครับ มาทริปปั่นของ บางยูครับผมตอนนี้ ก็รวมตัวกันที่เดิมครับที่ร้านกาแฟวูดูนะครับเดี๋ยววันนี้บางยูเขาจะพาไปไหนเดี๋ยว ต้องไปถามเขาดูนะครับว่า วันนี้จะไปไหน สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับนี่ครับวันนี้บางยูว่าไงพาไปไหน
วันนี้ไปไกลหน่อยนู่นแถวคลองสิบหกมันเลยไปอีก
คลองสิบหก
เลยคลองสิบหกไปอีก
เหลือคลองสิบหกอีก
อืม
กี่กิโลวันนี้
โอ้ยไปกลับก็เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบกว่า ผมยังไม่เคยปั่นเจ็ดสิบกว่าเลยครับผมปั่นอยู่สามสิบสี่สิบโลนะครับวันนี้ เอาเชือกมาลากผมไหม
เดี๋ยวให้พี่ออสลาก
ร้านแนวไหนเนี่ยวันนี้
เออแนวจริงๆเขาสร้างมาให้เป็นเหมือนกองถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู ถ่ายละครย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยนี่อ่ะ
ต้องไปดูต้องไปดูนี่ครับทริปวันนี้นะครับก็มีประมาณสิบกว่าคนนะครับ สิบสองคนครับสิบสองคนนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราต้อง ออกแต่เช้าหน่อยครับเพราะว่า เอ่อค่อนข้างไกลครับทริปนี้แต่ปลายทางน่าสนใจครับลองไปดูครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นรองนะครับถนนเส้นรองซึ่งเอ่อ รถจะน้อยถ้าเกิดเราไปเส้นหลักรถจะเยอะนะครับ ก็จะได้บรรยากาศ ท้องทุ่งท้องนาเนี่ยครับไปเรื่อยๆ ตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมันจะเป็นเส้นคลองสิบห้านะครับ เออ เมื่อก่อนมามันยังไม่มีเลนจักรยานนี้ครับตอนนี้ โอ้มีเลนจักรยานให้ Very good แจ่มครับ ถึงรถมันจะน้อยอยู่แล้วครับแต่ว่ามันมี เลนจักรยานอย่างนี้มันก็จะอุ่นใจ แล้วก็ปลอดภัยครับ เจ๋วเลยครับ มันน่าจะมีทุกคลองทุกคลองเลยก็จะดีมากเลย เมื่อกี้ครับผมถ่ายรูปนกเพลินไปหน่อยครับมันลงไปข้างทางนะครับเมื่อกี้นี้ไม่รู้ว่ามีใครถ่ายรูปไว้หรือเปล่าแต่ไม่ล้มนะครับแต่ว่า ปัญหาใหญ่ของผมตอนนี้ก็คือว่า โซ่ขาดครับ ตอนนี้ปัญหาคือโซ่ผมขาดเลยเนี่ย เอ่อ ยังไม่เคยเจอเอ่อปัญหานี้นะครับยังไงเดี๋ยวผมต้องหาวิธีว่าจะจัดการกับโซ่มันยังไงดีตอนนี้นะครับ ที่เอ่อ โชคดีมากครับที่ผม เอ่อโซ่ขาดแต่ว่าหาข้อต่อโซ่เจอ ก็เลย ไปต่อได้ครับนึกว่าจะ game over ซะแล้ว ไงวันนี้ต้องไปให้ถึงให้ได้ ไปต่อไปต่อ
เราเราปิ้งเราปิ้ง
เอาลงได้เปล่า ไปแล้วนะ ยมยาย สุดยอดแล้วครับนี่
ตอนนี้ก็ปั่นมาได้ประมาณสักสามสิบกว่ากิโลนะครับ ก็เก้าโมงกว่าแล้ว เก้าโมงสี่สิบ ก็น่าจะใกล้แล้วครับใกล้ถึงแล้วครับ นี่ครับตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ เข้าไปดูข้างในว่า มีอะไรบ้างนะครับ ก็ในนี้ก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นพ็อปตั้งไว้เลย อ๋อ อันนี้นะครับ คือเจ้าไม้เจ้าไม้ตัวนี้เขาจะมีบอกไว้ว่าทำอะไร เป็นกระท่อมชาวสวนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมันเข้าไปได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมันจัดไว้ให้ดูเฉยๆไอ้บนนี้นี่ขึ้นไปได้ไหมครับ ขึ้นได้ใช่ไหมครับอ๋อ อ๋อขอบคุณครับที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าขึ้นได้หมดไปทางไหนก็ขึ้นได้หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเขาบอกว่าขึ้นได้นะครับข้างบนเดี๋ยวเรา เราขึ้นไปดูกันข้างบนว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับขึ้นไปแล้ว เป็นบ้านชาวกรุงนะครับ ผมว่ามันเหมือนแบบ ลักษณะมันเหมือนแบบ หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเลยอะ ที่เป็นแบบว่าอยู่ติดติดกันอะไรเงี้ยมีการจัดนู่นนี่นั่นให้แบบดู เหมือนมีคนอยู่จริงๆเลยครับ ผมว่ามันก็โอเคเลยนะเนี่ย นี่ครับมีมุ้งด้วย สุดยอดอ่ะ เข้าไปข้างในนะครับ นี่มันมันผมนี่เหมือนเข้ามาในบ้านคนเลยว่าง่ายๆนะความรู้สึกเหมือนแบบว่ามีคนอยู่อะไรเงี้ย นี่นี่นี่มุ้ง ยอดเลย นี่ครับของผมจะเป็นข้าวไก่ทอดนะครับสั่งมา นี่ ช้อนก็จะแพ็คซีลมาโอ้ ดูดีอ่ะซีลมันเป็นถุงพลาสติกอะไรอย่างนี้เลยครับ กาแฟอันนี้ข้าวไก่ทอดผมหกสิบบาทนะครับกาแฟ ผมจำไม่ได้แล้วว่าห้าสิบยังไงนี่แหละ ก็เดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวหมดแรงต้องเติมพลังครับทริปนี้ รอบนี้ต้องเติมพลังก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยว หมดแรงปั่นกลับบ้าน กินก่อน